สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเมนูเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตช็อกโกแลตมาฝากกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ไม่ใส่ไข่ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ไม่ใส่เนย ไม่ใส่น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแป้งขาวเลยนะคะ สูตรนี้ท่านที่ทานเจทานได้นะคะ แล้วก็สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ แล้วก็มี รสชาติที่อร่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ใช้กล้วยสุกนะคะ สามลูกค่ะเราจะใส่กล้วยเนี่ยลงไปในเครื่องปั่นนะคะ แค่มีเครื่องปั่นเครื่องเดียวก็ทำเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตอร่อยๆทานได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตนะคะ ตามด้วยนมอัลมอนด์นะคะ เมเปิลไซรัป หรือใครจะใช้น้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็ผงฟูค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ เราก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องละเอียดมากนะคะ คือว่าปั่นให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ อาจจะมี เมล็ดข้าวโอ๊ตเนี่ยยังปั่นไม่ละเอียดไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ เราแค่จะปั่นส่วนของกล้วยให้เข้ากันกับข้าวโอ๊ตนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทาน้ำมันนะคะ ในถาดพิมพ์ที่เราจะใช้อบนะคะ รองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันข้างบนอีกรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมของข้าวโอ๊ตของเราลงไปนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่นะคะ ท่านที่แพ้ไข่ทานได้นะคะ สูตรนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที หรือจนกว่าตรงกลางขนมจะสุกนะคะ จากนั้นเราจะใช้ไม้พายนะคะ แซะข้างๆขนมนะคะ ปกติแล้วถ้าเราทาน้ำมันอย่างดีขนมก็จะไม่ติดข้างๆนะคะ ก็จะออกมาง่ายค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ จิ้มรูให้ทั่วขนมของเราเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราราดด้วยซอสช็อกโกแลตเนี่ย ช็อกโกแลตจะได้ซึมซับเข้าไปในตัวขนมนะคะ หลังจากนั้นช็อกโกแลตที่ไปใช้วันนี้นะคะ ก็คือ no sugar added นะคะ คือ ช็อกโกแลตที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ sugar free นะคะ มีส่วนผสมของ stevia นะคะ เพื่อให้ความหวานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไมโครเวฟช็อกโกแลตของเรานะคะ ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ ทุก สามสิบ วินาทีเนี่ยให้เพื่อนๆนำออกมาคนนะคะแล้วก็นำเข้าไมโครเวฟใหม่จนกว่าช็อกโกแลตจะละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมของช็อกโกแลตเนี่ยราดลงไปเลยค่ะ บนข้างบนตัวเค้กนะคะ แล้วเราก็จะเกลี่ยช็อกโกแลตให้ทั่วกันไปเลยค่ะ จะบอกว่าเค้กสูตรนี้ฉ่ำนะคะ ไม่แห้ง แล้วก็มีความหวาน มีความฉ่ำของช็อกโกแลตนะคะ ถ้าไม่บอกเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่รู้เลยว่าเป็นเค้กที่ เป็นเค้กข้าวโอ๊ตที่แบบไม่มีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลนะคะ คืออร่อยจริงๆค่ะ สูตรนี้อยากให้ลองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะตัดออกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ตามขนาดที่เราชอบเลยนะคะ ท่านที่มองหาเค้กเพื่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีรสชาติเลยนะ อันนี้อยากให้ลองเพราะว่าหวานกำลังพอดี แล้วก็เนื้อเค้กเนี่ยมีความนุ่มฉ่ำนะคะ เนื้อเค้กเนี่ยไม่แห้งค่ะ เค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ฉ่ำไปด้วยช็อกโกแลตเลยใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ดาร์กช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เติมส่วนผสมของเมเปิลไซรัปลงไปนะคะ หรือว่าสารให้ความหวานชนิดใดก็ได้ที่เพื่อนๆมีนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานลงไปในดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมากๆค่ะ อยากให้ลองทำทานกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ